มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios วันนี้เรามาเมาส์โลกิกันนะคะโลกิเป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ และอันนี้ก็จะ spoil เนื้อหา ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูมาก่อนนะคะ ค่อยมาเมาส์กัน แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะคะ มาพูดถึงเรื่อง Black Widow กันนิดหนึ่งไหมคุณแม่เนี่ยจากเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก จนมาวันที่ 9 นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูสถานการณ์แล้วนะคะ เราคงจะต้อง ร้องไห้เป็นภาษารัสเซียกันเล็กน้อยนะคะฮือค่ะฮือ มีคนบอกอยากดูจอใหญ่ ๆ นะคะ ไอซี่บอกต่างจังหวัดยังพอฉายได้ไหมนะ ก็นั่นน่ะสิอ่ะคุณณัฐพลบอกรักซิลวี่อ่ะมาพูดถึงซิลวี่ดีกว่า เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์นะคะ อันนี้เองอ่ะพี่ออมรู้สึกว่า อันนี้เป็นโลกิอะแหละ แต่ว่าใช้ชื่อซิลวี่พี่ออมคิดว่ามันเป็นการ mash up ตัวละครมากกว่านะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาก็มาพูดถึงการใช้ magic อะไรต่างๆด้วยอะว่าแต่ละคนเนี่ยเรียนรู้การใช้ magic ได้ยังไงนะคะ ตอนที่สองคนนี้คุยกันนะ บางคนนะคะมีการจิ้นด้วยนะ <laughs> มีใครจิ้นคู่นี้บ้าง มันมีอยู่หลายช็อตเหมือนกัน ที่ดูแล้วแบบ เอ๊ะมันโรแมนติกแฝงอยู่หรือเปล่านะคะ พี่ออมว่าพี่ออมน่าจะแคปภาพไว้นะ ที่ตัวซิลวี่พยายามจะใช้เวทมนต์กับโลกิแต่ไม่ได้ผลน่ะ เอ๊ะมันยังไงมีการโรแมนติกกันหรือเปล่านะคะ แต่คุณไอซี่พูดดีบอกว่าอนาคตนางอาจจะเป็น Enchantress เต็มตัวนะคะ บางคนก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่โลกิผู้หญิงหรือเปล่า เพราะว่าสีผมไม่เหมือนกัน แต่ในตอนนี้จะเห็นการต่อสู้ใช่ไหม ถ้าใครดู รีแอคชั่น พี่ออมก็จะพูดเดี๋ยวว่ามันเห็นแบบโคนผมที่เป็นสีดำชัดเจนอะ การเรียกชื่อตัวเองว่าซิลวี่อ่ะอาจจะเป็นการ reject หมายถึงว่าปฏิเสธการเป็นตัวตนโลกิ เพราะเขาอาจจะคิดว่าการเป็นโลกิเนี่ย มีคนคาดหวังจะให้เขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นึกออกไหมมันมีบุคลิกความเป็นโลกิอยู่นะคะ แล้วในตอนแรกอ่ะพี่ออมก็จะนึกว่าเขาจะมาเล่นเรื่อง fluid ในโปรไฟล์ของโลกินะคะเขาบอกว่าเซ็กของโลกิอ่ะ fluid แบบลื่นไหลไปได้ ตอนแรกนึกว่าเขาจะเล่นแบบซิลวี่อาจจะเป็นผู้ชายมาหรือเปล่า แล้วเกิด transform เหมือนกับแปลงร่างตัวเองให้เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขามี magic ใช่ไหม แต่ว่าในตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้เล่นเรื่องนั้นนะคะ เขาเล่นประเด็นที่ตัวโลกิเองเนี่ยเป็นไบเซ็กชวลนะคะ ซึ่งผู้กำกับเขาก็เขียนออกมาว่าสิ่งที่สำคัญกับเขาก็คือโลกิเป็นไบนะคะ แล้วในเรื่องนี้เองเนี่ย ในบทสนทนากันที่เขาคุยกับซิลวี่ก็บอกแล้วด้วยว่าตัวของโลกิเองเนี่ยก็ชอบทั้งผู้หญิงนะคะ แล้วก็ชอบทั้งผู้ชายนะคะ ก็เหมือนกันกับซิลวี่นะ เพราะว่าเป็นโลกิเหมือนกันนะคะ ยินดีด้วยกับมาเวลนะคะ ที่จะมี sexuality ที่ชอบเพศเดียวกันออกมาแบบจริงๆจังๆ เพราะปกติเนี่ย เราจะเห็นในแต่ในทีวี เฮ้ย จะว่าไปอันนี้มันก็ทีวีเหมือนกันนี่หว่า เพราะมาเวลเคยทำแล้วในแง่มุมของ เลสเบี้ยนนะคะ ใน The Runaways อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ยังทีวีอยู่นะ ต้องรอดูว่าในหนังจะกล้าทำหรือเปล่านะคะ เพราะในหนังเนี่ยมันต้องไปจัดจำหน่ายที่หลายประเทศที่เขายังไม่โอเคนะคะ ทางบ้านคิดยังไงกับประเด็นนี้บ้างนะคะ คุณอันวาบอกว่าอยากให้โลกิคู่กับผู้ชายบ้าง พี่ออมไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าเล่นหรือเปล่า แต่พี่ออมไม่คิดว่า <laughs> ในซีรีส์นี้มันจะมีเวลาทันที่จะหาแฟนนะ แต่ซีวีเขาก็บอกนะคะ เขาก็มีชอบคนอยู่เหมือนกันใช่ไหมชอบโพสแมน แต่เรื่องโรแมนติกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แตะอะไรเลยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจิ้นกันเองดีกว่าก็ได้นะ จิ้นสองโลกินี้นะคะ มีคนหลายคนพูดถึงแบบเรื่อง Enchantress ใช่ไหมก็จะพูดถึงการเรียนรู้ magic นะ พี่ออมชอบอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องโลกิกับแม่นะคะ เพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่ของเราเนี่ยมักจะเป็นลูกแง่นะคะ จะบอก MCU ค่ายเดียวก็ไม่ได้ ค่ายของ DC ก็เป็นนะคะ อย่างแบบพี่อควาแมน คิงออมอะไรอย่างเงี้ย เป็นลูกแง่เหมือนกัน ชอบมากที่โลกิพูดถึงคุณแม่นะคะฟริก้า คือใน Endgame เนี่ยเราได้เห็น moment แม่คุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ย แม่รักลูกห่วงลูก ลูกลูกอ้วนกินผักบ้างนะลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยต่อให้แม่ไม่มาแต่เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์ของโลกิกับแม่เหมือนกันนะคะว่าแม่เป็นคนสอน magic อะไรอย่างเงี้ยน่ารักเราได้เห็น โลกิเองเนี่ยมีการร้องเพลงด้วยนะคะ พูดภาษาแอสการ์ดนะคะพูดภาษา Asgardian นะคะ คุณบอสบอกว่าชอบโลกิเต้นนะคะ พี่ยอมมีภาพเต้นแน่เลย น่าเอ็นดูนะคะ นี่โลกิ <laughs> ของมาเวลก็ชอบมีท่าเต้น ลองนึกถึงแซมบักนะคะ แซมบักมีอะไรด้วยนะ มีซีโมซีโมเต้น <laughs> แล้วก็มีอีก moment หนึ่งนะคะ ที่โลกิขว้างแก้วอ่ะ คือเป็นธรรมเนียมแอสการ์ดนะคะ อันนั้นอีกแก้วหนึ่งตูมนะคะทำให้นึกถึงพี่ทอเหมือนกันนะคะ คืออันเนี้ยต่อให้เราไม่ได้เห็นพี่ทอนะ แล้วเราก็ไม่ได้เห็นฟริก้าด้วยแต่เพียงว่าเราสามารถสัมผัสได้ถึง energy ของครอบครัวอยู่นะคะ คุณออตูบอกว่าโลกิและโลกิรวมกันเป็นกิกินะคะ <laughs> หมายถึงชื่อจิ้นใช่ไหมชื่อเรือชื่อจิ้นกันเองนะคะอ่ะทีนี้ลองมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะไม่ถึงเรื่องใน episode เรามากรีดกราดไปแล้วเล็กน้อยนะคะ แต่อันเนี้ยในตอนต้นเรื่องเราได้เห็นเลยว่าซิลวี่เนี่ยเขาได้คุยกับทหารนะคะ คนนี้ชื่อฮันเตอร์มั้งฮันเตอร์ตัวเลขอะไรไม่รู้นะพี่อมจำไม่ได้ แต่ว่านักแสดงเนี่ยเป็นนักแสดงที่เล่นเรื่อง Hellboy ด้วยนะคะ เล่นหนังเลส กับโคลอีเกสมอเรตด้วยชื่อว่า Miseducation of Cameron Post ชื่อยาวมาก เขาก็มีการคุยกันซิลวี่เนี่ยใช้พลังยังไงเรารู้แล้วใช่ไหมว่าโลกิแม่สอนแต่ว่าซิลวี่เนี่ยเขาสอนตัวเองนะคะและวิธีการทำของเขาเนี่ยจะต้องสร้างภาพลวงตามาให้เห็นว่าตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เขารู้จักที่เขาคุ้นเคยนะคะส่วนคนนี้ซิลวี่บอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ชอบมาการิต้ามากเพราะฉะนั้นก็จะเข้าบาร์นั่ง drink เพื่อจะคอยสืบถามความลับต่างๆนะคะตัวซิลวี่เนี่ยถามเลยว่าแบบ Time Keeper อยู่ตรงไหนจะไปหายังไงจำได้ไหมในตอนที่แล้วเองพี่กิของเรานะคะจะไปถามข้อมูลว่าเรื่อง Time Keeper เรื่องการ create อะไรต่างๆเลยมันมาจากไหนแต่ข้อมูลเนี่ยมันเป็นความลับหมดเลยนะคะแต่จริงๆการใช้ magic อะที่พูดถึง เหมือนวานด้าใช่ไหมนี่พี่กิของเราก็มีโผล่มาแบบนี้เหมือนกันนะคะในตอนนี้เองเราได้เห็นพลังเขียวมาเทียบพลังนะคะเป็นแม่มดแดงนะคะตอนนี้มีทั้งพ่อมดเขียวโผล่มาด้วยนะคะเอาพี่ออมพูดถึงไหนแล้วอ๋อแสดงว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเป็น variant เหมือนกันค่ะทุกคนถูกหลอกถูกเหมือนถูก brain freeze ถูกล้างสมองล้างความทรงจำนะคะเพราะฉะนั้นจำได้ไหมเคซี่เองเนี่ยคนนี้ที่ไม่รู้จักปลานะคะแสดงว่าเขาถูกปั่นหัวถูกล้างสมองไปจนจำไม่ได้เลยปลาคืออะไรนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคำตอบนะคะเพราะว่าสมองเนี่ยถูกต้มเปื่อยนะคะ TVA มีพิรุธมากครับนะคะจริงค่ะแล้วพนักงานที่ไปทำเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงมันคืออะไรนะคะจริงๆทุกคนเนี่ยมีชีวิตเป็นของตัวเองมาก่อนนะแต่เขาบอกว่ามันนานแบบมันนานมากแล้วอ่ะต้องมาอยู่ในนั้นนะคะแล้วพี่ออมเชื่อว่าตัวของ โมเบียสเองเนี่ยที่เขาชอบเจ็ตสกีเนี่ย เขาน่าจะมาจากยุค 90 นะคะ ถ้า Time Keeper ไม่มีอยู่จริงแล้ว TVA นะคะเกิดมาได้อย่างไรนะคะพี่ออมคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาแต่พี่ออมคิดว่าในการ มีการต่อสู้ ระหว่างไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่จริงนะคะแล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ Time Keeper 3 คนแต่อาจจะมีใครคนหนึ่ง เห็นโอกาสเห็นช่องว่างหรือว่าอาจจะมี Time Keeper จริงก็ได้แต่ว่าหนึ่งในนั้นหรือว่าคนอื่นเนี่ยมาตบหลังหมดเลยมากวาดเรียบจัดการนะคะอาจจะมีใครอยู่เบื้องหลังนะคะซึ่งเราหลายคน คาดว่าแคงเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแน่เลยแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเมมฟิสโตในเวอร์ชั่นของโลกิหรือเปล่านะแบบเมมฟิสโตเราคิดว่าจะมาในวานด้าใช่ไหมไม่มานะคะแต่อันนี้มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังอ่ะไม่งั้นคือแล้วใครเป็นคนทำล่ะใช่ไหมมันต้องมี big bad อยู่นะคะคุณอันวาบอกมิสมินิท Miss Minutes อาจจะเป็นเวอร์ชั่นของแบบ Skynet นึกออกป่ะที่จะทำลายล้างโลกใน Terminator นะคะอาจจะเป็น Miss Minutes ก็ได้นะแต่คือไม่รู้ว่าใครเป็นตัวร้ายแต่พี่ออมรู้ว่าคนนี้นะคะ Renslayer ผู้พิพากษาคนนี้ต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่นอนเพราะเธอพูดว่าเธอเนี่ย ได้ติดต่อกับ Timekeeper อยู่แล้วก็ Timekeeper สนใจในเคสของโลกิมากๆใช่ไหมแล้วในตอนที่โลกิเนี่ยในตอนนี้โลกิตามซิลวี่มานะคะจาก portal อะแล้วก็ด้านทะเลาะกันใช่ไหมแล้วเจเรนสเลเยอร์ก็แบบมาจัดการแต่พี่ว่านางไม่ใช่ Big Bad แต่น่าจะเป็นแบบผู้สมรู้ร่วมคิดกับ Big Bad นะคะในที่เรนสเลเยอร์เนี่ยเขามาตามจับใช่ไหมพี่กินะคะก็พาทะลุมิติไปค่ะทะลุมิติมาไกลมากใน planet ม่วงนะคะแต่ว่า planet ม่วงเนี่ยไม่ใช่วอร์เมียนะคะเราหลายคนจิ้นกันไว้ว่า Black Widow อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ดาวนี้เป็นดวงจันทร์กำลังจะมีอะไรชนกำลังจะแตกนะคะเป็นดาวเหมืองเขาก็ต้องพยายามหาทางออกไปจากเหมืองนี้ให้ได้นะคะแต่ว่าแบตหมดซะอีกอันนี้ก็จะเป็นการทั้งตอนอะตามหาการชาร์จแบตนะคะทั้งตอนนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> หาที่ชาร์จแบตนะคะโลกิกับซิลวี่หาทางแก้ปัญหาด้วยกันโลกิก็มีการแบบ ปลอมตัวใช่ไหมส่วนซิลวี่เนี่ยก็สามารถไปครอบงำจิตใจคนนะคะก็คือ work together ด้วยกันนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ เรือที่เขาจะหนีออกไปอะอาร์คยานอวกาศอันนั้นนะดันโดนอุกกาบาตระเบิดไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่พี่ออมคิดว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันต้องรอดสิเพราะว่าโลกิเองเนี่ยเป็นพระเอกใช่ไหมพี่ออมว่าคนที่จะมาช่วยได้นะคะก็คือโอเว่นวิลสัน เราจะจำได้ตอนที่แล้วเขาก็ตามล่าอยู่ใช่ไหมแล้วโอเว่นวิลสันก็รู้ด้วยว่าโลกิ เวลาหลบหนีไปเนี่ยเขาชอบหลบหนีไปในอพอคลิปส์ในสถานการณ์ที่แบบโลกแตกอะไรต่างๆเพราะว่าตามที่ไปในปอมเปอีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาน่าจะมานะคะเพราะฉะนั้นพี่ออมเชื่อว่าตัวของ โมเบียสเนี่ยอาจจะสามารถมาช่วยโลกิได้ทันนะคะแล้วก็หวังว่าตัวโลกิเองเนี่ยจะอธิบายความจริงว่าพวกคุณเนี่ยเป็น variant เหมือนกันแล้วถูกลักพาตัวมาให้ทำงานนะคะก็คือในตอนหลังๆเนี่ยพี่ออมก็ว่ามันน่าจะแบบ เร่งเครื่องได้แล้วนะคะคุณวศินบอกว่าเหมือนผัวเมียกันเลยพี่ออมนะคะพูดถึงโมเบียสกับโลกิหรือว่าโลกิกับซิลวี่ค่ะงงว่า TVA ไม่ใช้ปืนครับแต่พี่ออมว่าการใช้ปืน reset มันอันตรายเกินไปอ่ะหมายถึงอาวุธนี้อันตรายมากเลยนะ ถ้าแบบมันยิงแล้วแบบสามารถเราโดนลบไปเลยหายไปเลยเนี่ย น่ากลัวนะคะอาจจะเป็นนโยบายต้อง contact กันเท่านั้นจะได้ไม่ไป Reset ชาวบ้านมั่วตัวนะคะ เขาบอกว่าเขาเตรียมการมานานมากที่จะ take down TVA นะ เตรียมเก็บ reset มาเยอะแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าในตอนที่แล้วเนี่ย reset เยอะมาก แต่กระจายไปในหลาย ๆ ประเทศนะคะ คือทำมานานนะเนาะแต่ดีไม่ดีตัวสองคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีโมเบียสช่วยหรือเปล่าเนี่ย พี่อมว่าเขาก็น่าที่จะจัดการกับองค์การ TVA นะคะ ให้จุดประสงค์นี้สำเร็จ แล้วพอแบบ mission สำเร็จแล้วอาจจะมีการหักกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าโลกิชอบหักหลังอยู่ตลอดนะคะ โลกิคนที่3ที่4ที่5นะคะ มีคนบอกว่าสงครามโลกิใช่ไหมต้องดึงมาทุกเวอร์ชั่นนะคะ อาจจะมีเวอร์ชั่นแปลกๆโผล่มา ให้เราเห็นนะคะ คุณกาโม่นะคะ บอกว่าผมว่ามีเล่าย่อต้นเรื่องเหมือน Ant-Man 2นะคะ ก็คงจะมีการแบบพูดถึงเล็กๆเนาะเหมือนแบบพี่ฮักอะว่าอยู่ดีๆก็รวมตัวกันได้ คือใช้ประโยคเดียวมาอธิบายช่องว่างที่หายไปนะคะ ประมาณว่าถ้าคุณสนใจเรื่องราวตรงนี้ไปดูซีรีส์ขายได้อีกนะคะ เดือนละ 35 บาทนะคะ ถ้ามี AIS นะคะ อีกแค่ไม่กี่วันเองอีก 3 วันนะคะ เตรียมจ่ายได้เลยนะคะ ป้าเขียวป้าม่วง ป้าแดงนะคะ เป็นการเล่นกีฬาสี แต่ตอนนี้ใจพี่ออมก็ยังอยู่ที่ แม่มดแดงอยู่นะคะ ยังให้เป็นที่หนึ่งอยู่ แต่โลกิก็ชอบแหละ อีกหน่อยก็จะมีเวทมนต์เหลืองเป็นไฟจราจร แหมมาเวลนี่เล่นสีสันชอบมากเลย มีแดงเขียวเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะมีไฟกินรีนะคะ <laughs> ตอนนี้ช่วงโบนัสนะคะ ใครอยากจะสอบถามอะไรพิมพ์มาได้เลยนะ multiverse แตกต้องมีผลในหมอแปลกแล้วก็สไปดี้แน่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังข้ามจุดแบ็กวิโดไปไม่ได้เลยนะคะ เหลืองชางชีไงคะ โอ้ yes ถูกต้องนะคะ ใช่นะคะ ลืมไปเลยนะคะ นี่เลยชางชีมีสีเหลืองค่ะ ขาดสีอะไรอีก สีส้มยังไม่มีสีส้มนะคะ ฉากสุดท้าย long take ภาพเหมือนเกมมากครับ จะบอกว่าคือสีมันก็สวยดีนะ แต่แบบพอวิ่งวุ่นวายวุ่นวายกันน่ะ จะบอกดูไม่รู้เรื่อง คือพี่ออมไม่รู้ sense of direction เลยแบบว่าเขาพยายามจะวิ่งไปไหน แล้วไอ้ข้างหน้านี่มันคืออะไร คือนึกออกไหมมันดูเหมือนเป็นก้อนๆน่ะ ส่วนตัวนะ photosensitive อยู่แล้วกับพวกไฟแฟลชหรือว่าอะไรวับวับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อึดอัดตาเล็กน้อยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนตัว เพราะว่าส่วนตัว sensitive มากกับเรื่องนี้นะคะ ส้มหมอแปลกนะคะ thank you นะคะ yes พลาดมากๆ พี่ออมนี่ไม่ไหวเลยนะคะภาพนี้มีสีไหมเดี๋ยวดูซิ ภาพนี้ยังไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าโลกิออกมาอีกในหนังนะพี่ว่ามันจะเจ๋งมากเลยนะ แล้วออกมาเจอแบบสายเวทด้วยกันเนี่ยนะ กรี๊ดนะคะกรี๊ดอุ้ยพี่ออมเจอภาพอันนี้แล้วตลกมากเลยอะเราเห็นหรือยังอะ ภาพเนี้ย เรายังไม่ได้เห็นภาพนี้เลยเนอะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขา รอสู่ขิตกัน เพราะว่าไม่มีทางออกจากดาวนี้ใช่ไหมจากดวงดาวนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะสงบสติอารมณ์ เหมือนอารมณ์แนทอะอารมณ์แนทที่อยู่บน helicarrier ที่พูดว่าเอ้ยนี่วิวสวยดีนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นการ บอกลากัน ในลักษณะนั้นนะคะ รอดูตอนหน้าอ่ะมีภาพนี้ค่ะ ภาพนี้แม่งเขาตัดมาเป็นเหลืองว่ะ Oh well it's okay สีฟ้าโมนิก้าแรมโบ้ yes นะคะ Marvel move on จากมณีแล้วนะคะ ตอนนี้เราไป Magic ค่ะ is magic เสียดายเนอะ Magic New Mutant ไม่มาด้วยนะคะ เสียดาย น้องจอยค่ะ ไม่ใช่อะไร <laughs> อ่ะพูดถึงจอยนะคะ ใครอยากสมัคร Membership นะคะ สามารถกดสมัครกันได้นะคะ อยู่ใกล้ๆปุ่มติดตามนะคะ สมัครสมาชิกนะคะ เป็น superfan เห็นไหมขายของนะคะ อ่ะเปิดภาพโลกิต่อนะคะ ภาพนี้โอเคนะ นี่ไงมีคนบอกว่าที่แบบที่ไม่ใช่ ที่ผมไม่ดำเนี่ย ลองดูเด็กโคนผมเนี่ย เห็นไหมดำแสดงว่าเขาแบบอาจจะถูกล็อกดาวน์อยู่นะคะ ไปทำผมไม่ได้นะคะ เห็นตัวอย่างตอน4เหมือนโดน TVA จับกลับไปนะคะ thank you นะคะ คุณริชชี่พี่อมยังไม่ได้ดูตัวอย่างเลยนะคะ ก็โดนจับโดยไอ้นี่ใช่ไหมมอร์เบียสใช่ไหมคะ พี่ออมว่าโลกิเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโน้มน้าว โมเบียสว่าแบบ คุณอาจจะเป็นนักกีฬาเจ็ตสกีอยู่ในยุค 90 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ต้อง convince นะคะ Welcome คุณทอรี่นะคะ thank you นะคะ อาจจะเป็นแคง3คนในแต่ละ multiverse เหรอ มาคุมเพื่อสาเหตุอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นตัวการ์ตูนนาฬิกานะคะ บางคนก็คิดถึง Miss Minute Miss Minute นี่เราเห็นออกมาจากคอมได้ด้วยนะคะ คุณพิมพ์บอกว่าดีใจมาทันสดในรอบหลายสัปดาห์นะคะ thank you นะคะ คุณพิมพ์ ผมว่าโลกิอีกเวอร์นั่นแหละเป็น time keeper เออ ถ้าสมมุติว่าแบบ peak สุดๆเลยนะ คือแบบ time keeper นี่เป็นแบบกิคนนี้ก็กิ คนนี้ก็กิ คนนี้ก็เป็นกิเหมือนกันนะคะ กิกิกินะคะ <laughs> ใจอ่ะเดี๋ยวพี่ออมขอ ลาทิปก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับคนที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ก็คิดยังไงกับโลกิตอนนี้ เขาจะหลุดออกไปได้ยังไง ใครจะเป็นตัวร้ายจะเป็นโลกิ on โลกิ on โลกิหรือยังไงนะคะ คอมเมนต์กันได้ คลิปนี้พี่ออมไปก่อนค่ะ love you นะคะ เดี๋ยวน่าจะมาเมาส์กันในวันที่แบบ ดิสนีย์เปิดตัวแล้วเล็กน้อยด้วยนะ รอดูวันนั้นค่ะ bye